สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องโปรตีนที่ได้จากกากถั่วเขียว วัตถุดิบที่เราเลือกใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นกากถั่วเขียว โดยกากถั่วเขียวเนี่ยเป็นผลพลอยได้ที่ได้จากอุตสาหกรรมการผลิตวุ้นเส้น โดยโปรตีนที่ได้จากกากถั่วเขียวนั้น เมื่อผ่านการสกัดแล้วจะเรียกว่าโปรตีนไฮโดรไลเซสจะได้เป็นกรดอะมิโนหรือเปปไทด์สายสั้น โดยถั่วเขียวเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับการผลิตโปรตีนไฮโดรไลเซสเนื่องจากมีโปรตีนอยู่ถึงร้อยละ 70% ของน้ำหนักแห้ง แถมยังมีกรดอะมิโนที่ไม่ละลายน้ำ หรือเรียกว่า hydrophobic amino acid ที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ และยังมีกรดอะมิโนจำพวก glutamic acid aspartic acid โปรลีน อะลานิน ที่มีประสิทธิภาพในการช่วยลดความดันโลหิต
ต่อไปก็จะมาดูในด้าน Proximate Analysis หรือองค์ประกอบทางเคมี โดยส่วนใหญ่นำมาวิเคราะห์พวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เถ้า แต่ในที่นี้มุ่งเน้นโปรตีนเป็นหลัก จากตารางหน้าที่ 3 พบว่าโปรตีนในกากตะกอนถั่วเขียวมีถึง 18.31% เมื่อเทียบกับกากถั่วเขียวทั่วไปจะมีปริมาตรมากกว่าเพียงเล็กน้อย ดังนั้นกากตะกอนถั่วเขียวจึงเป็นวัตถุดิบที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งในการสกัดไปเป็นโปรตีน
ในส่วนของการสกัดโปรตีนนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำกากถั่วเขียวมาบดให้ละเอียด แล้วผ่านการฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งแรงดันสูงที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที แล้วนำไปผสมน้ำกลั่นในอัตราส่วน 1 ต่อ 15 weight by volume แล้วนำไปปรับ pH ให้ได้ 4 ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ จากนั้นนะคะเราก็จะไปทำการกวน 2 ชั่วโมง แล้วนำไปปั่นเหวี่ยงที่ 4 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 นาที แล้วนำไปปรับ pH อีกครั้งให้ได้ 4 ด้วยกรดไฮโดรคลอริก จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปแช่เย็นที่ 4 องศาเซลเซียสเป็นเวลาค้างคืน แล้วนำไปปั่นเหวี่ยงที่ 4 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 นาที แล้วนำไปล้างน้ำกลั่น 2 ครั้ง โดยตะกอนที่เราได้นะคะ ก็คือโปรตีนที่เราได้จากการสกัดกากถั่วเขียวนั่นเองค่ะ
เมื่อทราบวิธีการสกัดแล้ว เราก็ต้องมาดู Functional Property หรือคุณสมบัติเชิงหน้าที่ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้ผลสูงสุด จากการวิจัยของบิชิตและคณะพบว่าโปรตีนไอโซเลตของถั่วเขียวและถั่วเหลืองมีการดูดซึมน้ำกับไขมันใกล้เคียงกัน ส่วนการเกิดโฟมของโปรตีนไอโซเลตถั่วเขียวจะสูงกว่า ซึ่งมีปริมาตร 89.66% รวมไปถึงการเกิดเจลก็ยังมีค่าใกล้เคียงกันอีกด้วย
การใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมจะนำโปรตีนที่ได้จากการสกัดนั้นนำมาทำเป็นสารปรุงแต่งกลิ่นรสหรือเรียกว่า Hydrolyzed Vegetable Protein โดยใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารที่มีหน้าที่ในการกระตุ้นกลิ่นรส ใช้ได้กับอาหารหลากหลายชนิดอย่างเช่นอาหารเจ อาหารทั่วไป เช่น ซุปผง ซุปก้อน ไส้กรอก หรือนักเก็ต โดยเราก็จะเริ่มจากการนำโปรตีนที่ได้จากการสกัดกากถั่วเขียวนั้น มาย่อยสลายให้ได้โปรตีน hydrolysis ด้วยเอนไซม์ Flavourzyme จากนั้นนะคะเราก็จะได้เป็น Product ออกมา ที่ให้เป็นสารปรุงแต่งกลิ่นรสนั่นเองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ